มันคือตัวอะไรอ่ะมันใช่
เจอกูโอมด้วยอะพี่
ใช่เหรอเอาเจอกูไม่เหรอพี่มาดิ
โอ้กูโอม อ่ะถ้าเรามีกูโอมอ่ะมันก็ต้องวัดกันสักหน่อยแล้ว
โดนเขาไม่ไหวหรอกพี่ฮาวเชื่อดิ
พี่ฮาวตัวไปคาตูไหม
ที่ไม่มีปืนชาร์จเมื่อกี้นะมี
เฮ้ยกูโดนพี่ฮาวกูโดน
มาดิวะมาดิวะ
มาดิแดงๆมาด
เออเออิ
ไหน
โอ้ยหอดูดาวแบบ
ไหนอะ
เก็บสี่ให้แดงๆช็อตนี้ต้องไฮไลท์
มาดิวะ ขอเสียงพี่โก้หน่อยเร็ว
ไม่ตัวนะมันอยู่ตัวเดิมเหรอ
ไอ้กูโอมพี่ฮาว
เดิมเลย
พี่โอมอีกแล้ว
กูโอมโดนดิพี่ฮาวกูโอมโดนดิพี่ฮาว
เออ
มาดิมาดิมาดิ
เลอ
แล้วเกมนี้ผมมี challenge ต้องได้ที่หนึ่งแล้วดันสุ่มมาเจอตี้กูโอมงานนี้จะเป็นยังไงไปชม เชื่อใจพี่ต้าคนเดียวโอ้พี่ต้าก็แยกไปตายเมื่อกี้เออพี่อยู่กับน้องมี่มา
เออคนเดียวเสียเหรียญไปเกือบพันพันกว่า
โอ้โหญาติใครมั้งเนี่ยเออ เอา
อะ แล้วเหรอ
ตาตาปัดแล้ว
เออเราก็อย่าทำ challenge ให้มันบ่อยเถอะโก้
โอ้ ย
เออ แป๊บนึงนะมี่
เฮ้ยเฮ้ยน้องพ่อร้อนติด top แล้วเหรอพี่ฮาวโอ้ยมีคนเปิดโคด้าเหรอพี่
ตัวหนูไม่คน
นี่อยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยทำไมตัวหนูไม่ตัววะ
เอา พี่เอาปืนได้ไหมเดี๋ยวผมชุบเอาเดี๋ยวผมชุบให้พี่เอาพี่เอาปืนเลยเดี๋ยวผมชุบเองพี่เอาชุบเลยอันนี้เลยอันนี้เดี๋ยวผมชุบเอง
ได้ได้พี่ชูไปได้ ได้เลย ไม่ไม่ไม่
ผมไม่มีที่ที่ตีเดี๋ยวพี่ตีผมก็ได้
ต้องหนูตี้หนึ่งอ่ะ
วันนี้ก็ซับเอาที่หนึ่งครับ
ได้พี่ ก็จะเอาเล่นปืนนี้เลยใช่ไหม
เอา เอ ซี เอา เอ ซี
เอเชีย
เซ็งอ่ะดูไม่สนุกไลฟ์โอมก็มีแต่คนบอกโก้อยู่เลยโอ้ก็อย่าไปสนใจเลยครับเราก็ดูปกตินี่แหละ
เออ
มันห้ามไม่ได้หรอกครับ spoil อ่ะ เราก็แค่ไม่ต้องไปพิมพ์แค่นั้น
ไม่โก้ก็ไม่ได้อ่านอยู่แล้วเพราะว่ากำลังเม้มอยู่
ก็มาดิชุบหมดพร้อมบวก
ไม่มีหรอกสตรีมเมอร์เขารู้กันอยู่แล้ว
เอาเฮ้ยพี่ตายตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่พี่ฮาว
มีคนเหรอ
อ่ะช่วยพี่หน่อยดิช่วยพี่หน่อย
อะไรนะอะไรนะ
ใครยิงกูอ่ะ โอ้ยหาเจอ ไม่มีปืนชาร์จอ่ะ
ก็ทำยังไงดี พี่ฮาวตัวไปคาตูไหม
ที่ไม่มีปืนชาร์จเมื่อกี้นะมี
เฮ้ยกูโดนพี่อากูโดน
มาดิวะมาดิวะ
มาดิแดงๆมาด
เออเออิ
ไหน
โอ้ยหอดูดาวแบบ
ไหนอะ
เก็บสี่ให้แดงๆช็อตนี้ต้องไฮไลท์
มาดิวะ ขอเสียงพี่โก้หน่อยเร็ว
หลังมีกับ
ขอเสียงพี่โก้หน่อยขอเสียงพี่โก้หน่อย ขอเสียงพี่โก้หน่อยเว้ย
กูรอดแล้วโว้ ย กูรอดแล้วโว้ย
โอ้ยเป็นคนเป็นคนพี่ฮาวเป็นคน
เฮ้ยผิดตัวผิดตัวผิดตัว
ขอเสียงพี่โก้หน่อย
ได้แล้ว
อ่า
ระวังระวังไม่โยนระเบิดมัน ตามดิครับ
กูโอมเก็บตี้ทิวนี่มันตี้ใครนี่มันตี้พี่โก้เขา
เออ เออเออ
ให้รู้ซะบ้าง
ก็มาดิชุบหมดพร้อมบวก
พักก่อนที่หนึ่งหมายัง ใจเย็นน้องวอรอใจเย็น เดี๋ยวนานๆที่ได้โอกาสให้พี่แบบนี้ก่อนให้พี่ได้เฉิดก่อน
ก็พอรอคนกำลังใจฟูเนี่ยยิงตู้โอมเนี่ย
เออ
มันอันนี้ดิต้องพอรอ ไอโก้หรือว่าตอนนี้มันจะเป็นที่หนึ่งของพวกเราอ่ะก็
นั่นเลย
คิดว่าไง
ปืนใหม่มันเล่นยังไงอะพี่เฮา
ไม่มีตัวลงกับผมอ่ะ
อะไรนะ
ปืนใหม่
นี่ซื้อบัฟอย่างอ่ะนี่
เฮ้ย
ยังคือที่เก่ง
เฮ้ยผมโดนว่ะพี่ผมโดนว่ะ
คือก่อนก็ได้
เวลาฉันจบได้
เหรอ
อุ๊ยฉันกลัวว่ะฉันปืนชาฉันไม่ดีแต่เนี่ย ไม่มีตัวอีกแล้ว
เดี๋ยวแบบ
โอ้กูโดนอีกแล้ว
ชุบแล้ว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 
จะบอกนะว่าตัว
มีตัวดีไปมีตัวดีไปพี่
โอ้ยตัวเดิมเลย
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยติดตัวด้วยดิ
นี่พี่โดนตัวเดิมยิงว่ะ
เนี่ย ไม่เกินไม่เกินนะมันอยู่ตัวเดิมเหรอ
เฮ้ยกูโอมพี่เอากู
ตัวเดิมเลย
พี่อูไม่ได้
โอมโดนดิพี่เอากูโอมโดนดิพี่เอา
เออ ก็ก็
มาดิมาดิมาด
เลอิ ได้ได้ โอ้โหมีคนว่ะ
เฮ้ยแต่ผมชุบได้ชุบได้ชุบได้
เอาคุณนี่ไป
โอ้
ระวังนะ
ชุบได้ปะน้องมีชุบได้ปะ
ชุบได้คนหนึ่งอ่ะชุบได้แค่คนเดียวอะ
เลย
แต่เหรียญก่อนตาตาข้างหน้ามีคนนะเอ้ยมี่ข้างหน้ามีคนนะ
พี่
หมดตี้ตึงงี้เอาลงไงไหวอ่ะ
เปิด มาได้
เพื่อนเราอะ มาดิมาดิ
อย่าให้กูต้องล่า กูออกมากับใคร
นานๆทีไงนานๆทีเอาหน่อยเห็นไหมล่ะ คือเขาจะเกินหน้าเกินตาผมไม่ได้ไงพี่ฮาวคือต้องเอาไง ถูกไหมล่ะ
เออใช่ไง
การร้อนไหมไม่ครับไม่ไม่
ผมบานเลยอะ
โอ้ยงานฮืมว่ะพี่พีคงานฮืมว่ะ
โอ้เก็บกูโอมสองรอบแล้วโอ้ต้องที่หนึ่งแล้วแหละตอนเนี้ยพูดเรื่องจริงนะ
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
ไม่ต้อง spoil น้องเดี๋ยวโดนแบนอ่ะ
เป็นแว่นกรองแสงกับแว่นสายตาครับ อันเดียวกันเลย
พี่เอาข้างหน้าคนเยอะมากเลยนะ
โอ้พี่เอาผมโดนว่ะพี่เอา
เออ
ไม่
นี่
บักอีกแล้ว
มีวง
พี่เอา
ได้เลยก็เออถูกไปถึงก็ได้
ตัวตัวเดียว
เอาแบบไม่มีเหลือง
ก็อยู่คน
แต่กี่คนยี่สิบเจ็ด
เฮ้ย
พี่เอามือถือมาเลยนะพี่แต่ พี่เข้าวงได้เหรอ
ใช่
ศึกนี้เดือดใครจะครองแชมป์
เฮ้ยบนหัวพี่มีว่ะ
โอ้ยบ้านต้นทุบไม่ตัวว่ะ
บนหัวพี่มีว่ะ
โอ้บ้านตู้เต็มเลยอ่ะ
โอ้ขอบสะพานเลยพี่
บ้านเต็มเลยว่ะ เงินตาจริงขอบคุณครับ เฮ้ยต้าไหวปะต้า ต้าต้ารอพี่ต้าอยู่ไว้ต้าต้ารอพี่ต้าต้า เจ็บต้า สวย ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นไหลซ้ายมาไหลซ้ายมาไหลซ้ายมาเล่นซ้ายเล่นซ้าย ไหลมาไหลมาตามพี่มา พี่แกไหลเยอะเลยเนี่ยตาเนี่ยไหลเยอะมาก ไหลมาไหลมา
หลังมีหลังมีหลังมี
ไหลไหลซ้ายมาไหลซ้ายมาเล่นซ้ายดีกว่าพี่
พี่โป้ผมมีตัว
ข้างบนน่าจะเยอะให้เขารับกันข้างบนเลย
โอ้ยตาเต็มเลยอ่ะ เต็มเลยอ่ะ
หลังมีนะมีมีมีบนสะพาน
ไม่มาไม่เอาไม่เอาอะไร
สะพานมีสองสอง
ใจเย็นต้าต้าต้า เรา
โอ้ช่วยมี่หน่อยมี่มีตัว
โอ้
โอ้เยอะว่ะน้องมี่ตรงนั้นไม่ได้
เยอะเยอะเยอะมาก
ต้าต้าอย่าไหลซ้ายต้าต้องเล่นฝั่งนี้ต้าเนินนี้ก่อน เล่นเนินนี้ก่อนเราดักช่วยก่อน เจ็บต้า เจ็บอีก โอ้ไม่ตายได้ไงวะ
ปกติอะไรพี่โป้ damage ไม่ขึ้นนะ
อะ
โอ้ damage bug จัด
damage ไม่ขึ้นนะพี่
ทำไมอะ
ไปดูพี่โป้อะ damage พี่โป้ไม่ขึ้นเลยขึ้นไปเดียว
โอ้คนเยอะจัด
เข้าวงมาเข้าวงมาต้าชุบได้ปะ เนี่ยชุบได้ปะโอ้ยยากว่ะ ร้องล่างดีกว่าเหรอ แต่พี่ร้องล่างนะ เดี๋ยวค่อยออกไปก็ได้ต้าขับรถมาก่อนต้าขับรถมาก่อน ได้ปะ
โอ้นะ
สุดจัดเกมนี้เดือดไปไหน
มามามาขับรถลงมาค่อยๆไป ยืนยืนยืนสู้เลยยืนสู้เลย ไม่ต้องอะไรหรอก ดักข้างบนก่อน หมดแล้วป้าข้างบนน่ะต้าข้างบนหมดหมดแล้ววะชุบเพื่อนได้นะ
ไม่ หมดพี่โป้
ต้าหมดแล้ว ต้าต้าเหรียญที่พี่ต้านี่นี่นี่ นี่นี่นี่เหรียญเอาชุบเพื่อนไป ขับรถชุบเพื่อนไปเดี๋ยวพี่ดักให้มีตัวนึง ไป ไปเลย ชุบชุบอย่างเดียวแล้วชุบแล้วออกอ่ะไม่ต้องไม่ต้องเล่นอ่ะ
Di rumah pergi.
เหมือนหมดละเหมือนหมดละ
ข้างล่างนี่ข้างล่างก็มีอ่ะพี่
โอเค
พี่โป้อ่ะ
เอาเฮ้ยเอาชุบบนนี่น้องเอาชุบหายละ
พี่โป้ว่าง คนเยอะมาก
ข้างล่างคนเยอะนะ
เยอะเยอะเยอะพี่โป้เยอะมากถ้าอันนี้ก็จะรู้สึกนะ
ออกมาออกมาขับรถออกมานะขับรถออกมา
โดนล็อก
ขับรถออกมาเลย
ตัวเพิ่งโดดเต็มเลยตัวถอยมาได้ไหมเป็นหลังคาเนี่ย
ฟ้าไปยังไงค่ะเดี๋ยวฟ้าเดี๋ยวฟ้าลงนั้น
หลังคาแดง
กลางเจ็บมากเลย
บนหัวมีตัว
กลางอ่ะ
โอ้ไม่ตายอีกแล้ว
ออกมาออกมา
มันจ้างไอ้วอล วอ
ออกมามา ตาตาเล่นเล่นคนนี้
ตายแล้ว
ตาตาเล่นเล่นอย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้าเล่นตรงกลางไว้เล่นตรงกลางไว้อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
ตรงนี้ตัวเดียวก็
ออกมาออกมา อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
ออกมาได้พี่โก้
อย่าเข้าไปต้าออกมา
ไอ้วอล
ออกไปได้พี่ออกไปได้
เจาะไอ้ออกมาช่วยเจาะ
ไอ้หมด
แล้วเล่นเหลี่ยมนั้นไว้เล่นเหลี่ยมนั้นไว้หลบไว้ รอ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 เขาลง เอา
ตีข้างๆมีนะโก้ที่พี่ตาย
โอเคพี่
ระวังมันลอย
ต้าพี่มีแล้วนัดรอ พี่เจาะให้ต้ารอยิงไว้ต้ารอยิงดิ
แต่ที่ใครอ่ะโอมอ่ะ
รอยิงดิเจ็บเจ็บเจ็บ ไม่ต้องชาร์จนะไม่ต้องชาร์จ ถอยมาถอยมา ยิงกันต้านัวบวมตายแล้วบวมตายแล้วเดี๋ยวตัวเดียวเฮ้ยเดี๋ยว
แต่ตัวที่ยิงพี่อ่ะแบบตัวที่ยิงพี่
เอาดิต้าเดี๋ยวพี่เจาะ เอาดิต้าเอาเลย
หลังลอย
สวย
หลังลอยโก้หลังลอยนะ
โชว์ฟอร์มงี้ทีมแชมป์แน่นอน
เดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพี่ปิดท้ายเอง พี่เองพี่ยอมคลิป
โก้ก็
มาดิ วู้ได้คิวมาดิ วู้
ที่หนึ่ง สักทีน้องพลอ
มาดิ นี่ไงเจอกูโอมด้วยเนี่ย